Heart, you can take my breath when you're crying from the
โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOZLETOYS นะครับวันนี้ผมจะมาแจก SET item rune พลังแฝง Quillen นะครับผมว่าทำไม Quillen ถึงไหลแรงและฟันได้แรงนะครับผมก็ไปดู SET item กันเลยครับ ส่วน rune item พลังแฝงนะครับผมที่ผมใช้ นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม มี Assassinate สิบ เม็ดนะครับผมแล้วก็ Dragon Call สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ Rampage สิบ เม็ดนะครับผม ส่วน rune นะครับ ก็มีตามนี้นะ ส่วน item ผมก็ใช้เป็นเซตหลักๆของที่ Quillen ทั่วไปใช้นะมี Soul Reaver รองเท้าลดสถานะ ดาบ Critical หรือ Broken Spear หรือ Omi Arm แล้วก็ Failure Tooth นะครับผมผมใช้แค่นี้เป็นเซตหลักๆของ Quillen นะครับ ส่วนพลังแฝงเนี่ยผมจะใช้เป็นของ Curse of Death นะผม เพราะว่าที่ผมใช้ของ Curse of Death เนี่ยเหมือนว่ามันเพิ่ม damage ของตัว Quillen เนี่ยให้ Quillen เนี่ยมันไหลแรงขึ้นนะผมแล้วทำให้ แบบว่าเวลาเราโจมตีอะไรเนี่ยมันจะตีแรงขึ้นนะครับ ไปดูกันในเกมเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ใจแล้วเกมนี้รวยแน่
ห้าวินาที
สมหวังโชคดี
ฝากดูแลป้อมสู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันสมหวังเฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮง
ฝากดูแลป้อมด้วย
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
ช่วยดู คิวเลน
First blood!
โจมตี มีนาถอย ถอย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แพ้ไปซะ
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เลิกพลาด
An ally has been defeated.
และความดีความชั่วของแกซะเถอะ จงยอมแพ้
Enemy ultimate.
จงยอมแพ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
เจอตัวแล้ว
Shut down.
แฝงตัว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Dragon and Slayer have appeared.
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายซะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill!
จงยอมแพ้
An enemy has been defeated.
ระวัง ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
An ally has been defeated.
ยอมแพ้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตายซะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตี เอมิลี่
Ultimate.
ตัว
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจอตัว แล้ว
Your tower has been destroyed.
เลน Dark ระวังด้วย
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
ถอย
แฝงตัว
An ally has been defeated.
ถอย
Onslaught!
ถอย
An ally has been defeated.
ตัวแล้ว การเมืองเป็นเรื่องของการดิ้นรน
ถอย
ที่ไม่มีข้อผูกมัดทางศีลธรรม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีโจมตี
ตาย
ไวโอเลต
Your tower has been destroyed.
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
An ally has been defeated.
โจมตี
ไปซะ
Bloodbath!
ตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตัวแล้ว
Dominating!
แฝงตัว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An enemy has been defeated!
Slayer has been defeated.
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
ถอย เคลียร์เลนก่อน
การเมืองเป็นเรื่องของการ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี ป้อมศัตรูเลย รวมตัว โจมตี
ผู้ที่ถ่อมตนมักจะรู้ว่าอำนาจเป็นสิ่ง
An enemy has been defeated. Ultimate!
ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียวแค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Shut down.
Dragon and Slayer have evolved.
You have defeated an enemy.
Nice assist!
ตัวแล้ว
Double kill.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Triple kill. Ace.
ตัว
Your team has destroyed a tower.
ฮะช้าไป
An ally has been defeated.
กำลังไป
Your team has destroyed a tower.
ถอย
เจอตัวแล้ว
Onslaught.
โจมตี
จงยอมแพ้ ความรุนแรงไม่ใช่ทางออกเดียว
ถอย
แค่มันมีประสิทธิภาพที่สุดเท่านั้น ตายซะ
โจมตี Dark Slayer ศัตรูเลย รวมตัว
แพ้ไปซะฮ่า
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โจมตี เอมิลี่
ความแฝงตัว
An enemy has been defeated. Bloodbath. An ally has been defeated. Double kill. Triple kill. Quad kill.
ตายซะ
Your team has destroyed a tower.
Nice.
Victory!